สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า อุ๊ย อย่าล้มจ้า อย่าล้ม พ่อแม่พี่น้องเอ้ย หมู่เจ้าเบิ่ง มาเที่ยวก่อนบ่คักปานใด มาเที่ยวนี้ หมู่เจ้าเบิ่ง สาบลาบอยู่ มีแต่ผักบุ้งฝรั่งเด้อจ้ะเด้อ โอ้โห เห็นบ่ความเยอะความอลังการของลาวพุ้นน่ะ เต็มอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ MADAM HED นี่มายืนงงอยู่ในดงผักบุ้งฝรั่งเด้อพี่น้องพุ้นน่ะ เพียบเลย เต็มเลย หลายคักหลายแน่พ่อแม่พี่น้อง เที่ยวก่อนมันยังบ่ได้ใหญ่ มาเที่ยวนี้มันสุดยอด อลังการงานสร้างอีหลีพุ้นน่ะ เยอะเป็นดง เยอะจริงๆ สูงท่วมหัวมาดามแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาแต่ว่าเฮาสิพามาหักโป๊ะโป๊ะโป๊ะ สิมาเลือกเอาแต่ยอดอ่อนๆเด้อจ้ะเด้อ ยอดแก่เฮาบ่เอาจ้ะ แก่แล้วไม่กินนะจ๊ะ จะกินอ่อนๆจ้า อุ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย หมู่เจ้าเบิ่ง หมู่เจ้าดูสิคะ นี่ เฮาสิเลือกเอาเฉพาะที่เพิ่นอ่อนๆเนาะจ้ะเนาะ ที่แก่ๆมาดามบ่เอาเด้อ เพราะว่ามันแก่แล้ว โอ้ย เดี๋ยว ยอดโป๊ะๆมันก็ยังมีอยู่ดอก ถุงมือก็บ่ได้มาเด้อจ้ะเด้อ ถุงมือก็ไม่ได้มานะคะ นี่เบิ่งทีละพี่น้อง เอาหน่อจังซี่ก็ได้ นี่ โอ้ย พูด <laughs> ปาดติโท บักโม่บักแตงนะคะ อีโพดโพเนาะ นี่ฮอยมาดามละมาเก็บนี่ โอ้ย เราคือบ่โปะบ่เปะให้มาดามเลย โพดแล้ว นี่ ปาด หลายหลายพี่น้อง เจ้าเบิ่งทีละ เบิ่งซอยมาดามเนี่ย โพดโพบ่ โม่บักแตงบ่เจ้าวะ อีคักเนาะ คักแฮง มาดามย่างเหยียบถืกเพิ่น ดังเปาะเพิ่นหนึ่ง นี่เบิ่งเด้อ พูน พูน ปาด ให้เบิ่งกันชัดๆอีกเทื่อหนึ่งพุ้นนะ เต็มไปฮอดพุ้น เห็นบ่พุ้นนะ หลายคักหลายแน่พุ้นนะ อีงามสุดยอดเลยนะคะ กำลังสวย เก็บไปเที่ยวก่อนนี่ เอาไปให้หมู่แน่ ให้น้องแน่เด้อจ้ะเด้อ แบ่งกันแล้ว มาดามหันได้กินซ้ำ <laughs> มาดามหันได้กินซ้ำ ว่านี่จังซี่ เดี๋ยวสิเอาไปลวก ตำกินกับน้ำพริกกะปิ แซ่บสุดยอด เอาหน่อแดงๆเพิ่น หน่อไฟๆแดงๆเพิ่นเนาะ แซ่บสุดยอด เห็นบ่ หน่อจังซี่เพิ่นเนี่ย หักเอาเลยเนาะ บ่เอาไปหลายดอก เอาไปแต่พอกินมื้อนี้ เพราะบ่ได้ไปเผื่อไผ นี่ เอาอ่อนๆ เลย เอาที่เพิ่นกำลังโผล่มา สุดยอดอีหลี มายืนงงในดงผักบุ้งกับมาดามเด้อจ้ะเด้อพี่น้องจ้ะ ทั้งเยอะทั้งสวยเด้อจ้ะเด้อ โพดโพบักโม่บักแตงอีหลีกันยังว่า ข่อยยอมแล้ว หักให้เบิ่งซื่อเด้อนี่ นี่ ตัวที่เพิ่นแก่ๆ น่ะ อุ้ย หักมันขนาด หักเพิ่นก็บ่ว่าหยังดอก หักโซ่แหม นี่ <laughs> เพิ่นทั้งไถถิ่ม บ่ไถบ่ว่า ทุกปี มาฉีดยาอีกต่างหาก ปีนี้คือบ่เห็นฉีด ฉีดมันก็บ่ตายเนาะ นี่ โอ้ย ก็บ่แก่แฮงปานใดดอก ก็อ่อนอยู่พี่น้อง แต่ว่ามาดามไม่เอานะจ๊ะ จะกินอ่อนๆ ละอ่อนละอ่อนนะ อุ้ย จะแม่นเจ้างามเนาะ สุดยอดอีหลีเลย เจ้าของเพิ่นมาเห็นคือสิดีใจนั่นเนาะ มันก็บ่มีเจ้าของหรอกว่า มันเป็นไอ้อยู่ข้างทางไหม ของหลวง <laughs> นี่หัก นี่หักโซ่เลย หักถิ่ม หักโชว์เลย โอ้ย มีพ่อแม่พี่น้องหลายๆ คนว่า กินมันก็เป็นมีพิษสารสะสมจังซั่นจังซี่ แต่ว่าเท่าที่อันคุณเอนจอยไลฟ์สไตล์เดนมาร์กเด้อ เพิ่นศึกษาเบิ่ง มาดามก็บ่ได้ศึกษาอย่างแท้จริงดอก แต่ก็กินมันก็บ่มีอาการหยังเลยล่ะพี่น้อง มันก็กินได้เนาะ เพราะว่ามันก็เป็นผักที่กินได้ ก็เห็นพ่อแม่พี่น้องเพิ่นกิน เพิ่นพากันกินนะ บัดทีนี้แฟนพี่จอยน่ะ เพิ่นก็เป็นคนอยู่นี่เนาะ คนพื้นที่คนเดนมาร์กเลยจ้ะ เพิ่นบอกว่าจังซี่พี่น้อง ผักตัวเนี้ยมีประโยชน์มากเลยว่าซั่น มันมีสารต้านอนุมูลอิสระว่าซั่น แต่ว่าแพทย์ก็บ่ฮู้นะ เพิ่นว่ามันกินได้ มันมีประโยชน์ แต่มันก็อาจจะมีข้อดีและข้อเสีย ก็อาจสิเป็นแบบว่า แต่ก็บ่รู้อะเนาะ มันก็แล้วแต่มุมมองของคน แล้วแต่ความแพ้ แล้วแต่ความเชื่อของคน แต่ว่าแพทย์ก็กินอยู่ มันก็บ่เป็นหยังเลยล่ะพี่น้อง มันก็แซ่บอยู่เด้ล่ะ เอามายำ เอามาเฮ็ดหยังมันก็แซ่บ เอามาแกงเทโพ แกงส้มมันก็แซ่บ แต่ว่าอย่าแกงโดนมันเละ พ่อแม่พี่น้องจ๋า เพิ่นว่ามันมีสารสะสมจังซั่นจังซี่ แต่ก็เชื่อไว้ก็ดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องที่ว่าอยู่ต่างประเทศเนาะ แต่ก็เชื่อได้ก็เชื่อไว้ก็ดี ก็ไปศึกษาเบิ่งก่อนกินกันแล้วกัน เพราะว่า แต่ว่าจากประสบการณ์มาดามเนี่ย มาดามกินแล้ว มันไม่มีผลข้างเคียง บ่ได้มีปฏิกิริยาหยัง ปฏิกิริยา บ่ ปฏิกิริยา เว้าผิดเว้าถูก เพราะว่าหยัง เห็นมาดามเก็บไปเป็นหอบก็จริง มาดามไม่ได้ไปกินหมดคนเดียว มาดามเอาไปแบ่งเพื่อน เอาไปแบ่งปันกัน คนละเล็กคนละน้อย มันก็บ่ได้หมายความว่าเฮากินผู้เดียว มันก็เลยกลายเป็นว่า ก็บ่รู้ว่ามันสิเป็นสารสะสมอีหยังบ่เนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋า เฮาก็บ่ได้เรียนด้านนี้มาโดยตรง เฮาก็บ่ได้มีความรู้ ความรู้ของเราก็คือแค่ว่ามันไม่ได้เป็นพิษ มันเป็นผักที่กินได้แค่นั้นเอง พอเห็นพ่อแม่พี่น้องชาวไทยเฮานี่ล่ะมาอยู่ต่างประเทศ เพิ่นพากินละกะ คนจีนเขาก็กินเนี่ย คนจีนน่ะ คนจีนเขาก็กิน ชื่อเขา ชื่อภาษาอังกฤษ มันชื่อว่า Japanese knotweed เนี่ย ก็สิว่าเด้อพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศ ให้ศึกษาดูแต่ละพื้นที่แต่ละประเทศ ให้เบิ่งเลยในหนังสือในข้อมูลของเขา หาเบิ่งเลยจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เดี๋ยวมันจะเป็นการโฆษณาชวนเชื่อ เดี๋ยวสิว่ามาดามมาแซ่บแซ่บ กินมันมีสารพิษสารสะสมจังสันจังสี่ กะให้ศึกษาเอาเองตะของ เบิ่งให้มั่นใจเด้อ ค่อยกิน อันนี้ตามศาสตร์มาดาม มาดามแล้วก็มาหาเก็บผักเก็บหญ้าฟรีของฟรีจากธรรมชาติ แบ่งปันแฟนคลับที่น่ารักของเราเบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋า แล้วก็เฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมนำความอลังการงานสร้างของเพิ่นเนาะ ก็เบิ่งยอดมันติล่ะ ยอดอวบขนาดนี้ เบิ่งติล่ะ พู้น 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 ก็บ่โปะเลยล่ะ <laughs> โปะเป็นหลักอันนี้ หักให้เบิ่งซื่อๆ หักให้เบิ่งซื่อๆ จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเนาะ นั่นละพ่อแม่พี่น้องจ๋า กะเพราะว่ามันมีหลายๆ คอมเมนต์ ไผก็อาจสิบ่ได้ตอบ ก็ขออธิบายกล่าวให้ฟังในคลิปนี้เลยเนาะ พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศก็ เพราะว่าแฟนคลับมาดามก็หลากหลายเนาะ เทิงอยู่ทางต่างประเทศ เทิงอยู่ในหยังจังซี้นะ เนี่ยก็เอาไปให้หมู่กิน เขาก็บ่ได้ว่าหยังเด้ล่ะ หมู่คนจีนเขาก็กิน เอาไปให้น้อง เอาไปให้พี่ เอาไปให้เพื่อนให้ฝูง มันก็กินได้ แล้วก็พ่อแม่พี่น้องเฮาที่มาอยู่ต่างประเทศ ชาวไทยเฮา เพิ่นก็กินกันน่ะแหม เรื่องของเรื่องเนาะ แต่ก็แล้วแต่ความเชื่อของบุคคลเนาะ แต่แน่นอน 100 เปอร์เซ็นต์ เป็นผักที่กินได้ล่ะจ้ะ มันก็กินได้นั่นแหละ นี่ ตัวนี้มาดามบ่หักคือหยัง เดี๋ยวหักโชว์อีกก่อนเด้อ ก่อนไป นี่ หักโชว์เลย นี่ มันแก่เบิดแล้วพี่น้อง ก็สิได้มาหักโชว์ มันแก่ได้เนี่ย <laughs> หักโปะโปะ หักโชว์ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง นี่ เพีย นี่ เฮ้ย เบิ่งความอลังการงานสร้างของเรา นี่ เนาะ หลายคัก สุดยอดไหมล่ะคะ พู้นนะ พู้นนะ เต็มอยู่พู้นนะ <laughs> เฮ้ย แดงจึ้งคืงอยู่ โพดโพบักโม่บักแตงเนาะพี่น้องเนาะ ดงผักบุ้งฝรั่งของเรา ดงที่มาดามมาเก็บทุกปีนะคะ เราเก็บทุกปีแหละพี่น้องเอ้ย นี่ ว่าเก็บๆ ไปจั่งซี้มีคนมาหา ว่าสิเฮ็ดกิน บ่ได้เฮ็ดกินจ่อยเด้อพี่น้อง ผู้ใดมาเยี่ยมหาก็ให้ไป <laughs> ก็ได้เฮ็ดกินอยู่บางเทื่อ แต่บ่ได้เฮ็ดกินลงคลิปให้เบิ่งหั้นนะ ถ้าลางเทื่อมันยากเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้เบิ่งก็มีแฮงหั้นล่ะเนาะ พู้นนะ นี่ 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 ต้นนี้เบิ่ง นี่ หลังจากที่มาดามเราเก็บไปเที่ยวก่อน แล้วก็แตกออกมา ตัวใดแก่ๆ แก่นๆ บ่ต้องเอา มีฮอยคนมาเก็บอีกอยู่ตัวนี้ นี่บ่แม่นฮอยมาดามเด้นี่ เนี่ย เห็นบ่พี่น้อง มีฮอยคนมาเก็บอยู่ เห็นว่าก็ได้เนาะ วันนี้ไม่ได้เอาเยอะนะจ๊ะ เอาไปแต่พอกิน เพราะว่าไม่ได้ไปแบ่งให้ใครแล้ว แต่ถ้ามีใครมาหาก็แบ่งให้เหมือนเดิม หมู่ก็สั่งอยู่ได้ ขี้คร้านถือไปให้เมื่อย เอาผักมากินได้เด้อว่าซั่น โอ้ย เกิดว่า <laughs> ลางเทื่อก็เมื่อยเด้อพี่น้อง ขนแต่ผักไปให้หมู่กินหลายก็เลย แล้วหั้นมีผู้ใด ลางเทื่อหมู่เพื่อนฝูงมาหาก็ได้แบ่งไปให้กินเนาะ นี่ ไป คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละ จ่มมามากพอแล้ว ถ้าลางเทื่อมาดามแล้วก็เป็นช่วงๆ เด้อพี่น้อง ขึ้นเป็นพักๆ เนาะ ลางเทื่อก็อยากอธิบายให้เข้าใจอะนะ ลางเทื่อพ่อแม่พี่น้องแบบ มันก็มีหลายคนต่างคนต่างความคิดเนาะ ถ้าเฮาบ่อธิบายก็สิ พ่อแม่พี่น้องที่เพิ่นเข้าใจผิดเพิ่นก็สิบ่เข้าใจน่ะนะ เรื่องของเรื่อง พ่อแม่พี่น้องจ๋า นั่นล่ะ ตามนั้นนะคะ พ่อแม่พี่น้อง ไปแล้ว อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละพ่อแม่พี่น้องจ๋า ขอบคุณหลายๆ ที่เป็นกำลังใจให้ MADAM HED MUSHROOM เสมอมาเด้อ แล้วก็ Enjoy Lifestyle Denmark จ้ะ แล้วก็กราบขอบพระคุณทุกกำลังใจที่เข้าไปติดตาม MADAM HED MUSHROOM แฟนเพจนะจ๊ะ รักนะจุ๊บๆ สวัสดีจ้ะ บ๊ายบายค่ะ เฮงๆ รวยๆ สุผู้สุคนเด้อจ้ะเด้อ ไปละจ้ะ จากไปด้วยดงผักบุ้งสวยๆ เนาะ งามคัก เยอะและสวยมาก แต่ว่าแก่แล้ว